โค้ชคะหนูรู้สึกว่าเขาไม่รักหนูเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่หนูยังรักเขาอยู่มากๆเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ทำตัวดีขึ้นเลย อันนี้ต้องถามคำถามตัวเองใหม่เลยนะว่าคำว่ารักเขามากๆเนี่ยเรารักจริงหรือเปล่า หรือเราแค่รู้สึกเสพติด หลายครั้งนะครับเราแยกไม่ออกระหว่างความสัมพันธ์ที่ดีกับความสัมพันธ์ที่มันแบบ unhealthy หรือ toxic เนี่ยเราแยกไม่ออก เพราะเรากำลังหลงงมงาย เหมือนกับเราไปติดเหล้าติดบุหรี่อะไรประมาณนั้นนะแล้วเราก็คิดว่าถ้าขาดเขาเนี่ยเราน่าจะลงแดง เราน่าจะทรมานทุกทรมาน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ในงานวิจัยของสแตนฟอร์ดเขาบอกว่าตัวกระตุ้นนะครับที่ทำให้เรารู้สึกคล้ายว่าเรากำลังมีความรัก มันก็คือโดปามีนในสมองเรา มันสร้าง motivation ให้เราอยากทำอะไรใหม่ๆ ตื่นเต้น สิ่งที่มัน balance กันไม่สมดุลก็คือเรื่องของความเจ็บปวด พอเราได้รับความสุขผสมกับความเจ็บปวด สิ่งที่เกิดขึ้นเท่ากับความรู้สึกเสพติด พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดเขาไม่ได้อะแต่เขาก็มาให้ความรักเราในปริมาณเล็ก ๆ น้อยๆเราก็หายไปเลย เย็นชาบ้าง ไปมีคนอื่นบ้างทำตัวไม่ดีบ้าง พูดจาไม่ให้เกียรติเราเหยียดหยามเราทุกอย่าง แต่เราก็รอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้รับความรักดีๆ จะได้เห็นเขาทำตัวดีกับเราอ่อนโยนกับเราอีกครั้งหนึ่งมันคือการเหมือน random อะไรก็ตามที่มันเป็นความรู้สึก random มันเหมือน gambling หรือการพนันเขาเรียกว่า slot machine effect เราไม่รู้หรอกว่าเราจะโยกไปเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้รางวัลเหมือนกันเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำดีกับคนนี้เมื่อไหร่เราจะได้รับความรักกลับมา มันเลยเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกเสพติด และยิ่งเราลงทุนมาก เรายิ่งคาดหวังมาก เราก็ยิ่งติดหนึบเลย ติดหนึบยิ่งกว่าความรักที่แบบทั่วไป ความรักลักษณะนี้ถ้าคุณหลงเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะเดินออกมายากมากๆ หลายคนเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าเขาไม่ดี ตัวเองก็รู้นะมานั่งไล่ logic แล้วทำ checklist เลยก็รู้เลยว่าเขาไม่ดีพอสำหรับเรา แต่ก็เดินออกมาไม่ได้สักทีนะบางคนแบบจะหย่าจะหย่าก็หย่าไม่ได้ บางคนแบบจะเลิกจะเลิกก็เลิกไม่ได้นะบางทีเขามาง้อเราบ้าง บางทีเราไปง้อเขาบ้าง หลุดไม่ได้สักทีนะแล้วเขาก็ไปทำอย่างที่เขาอยากทำเขาก็ยังไม่มีคนนู้นคนนี้คนที่สองคนที่สามไปเรื่อย เราก็คือคนที่เจ็บปวด อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไหมหรืออยากจะเดินออกมา นอกจากคุณจะรู้ตัวแล้วอ่ะคุณต้องรู้กระบวนการด้วย ถ้าอยากเดินออกมาทักโค้ชเลยนะโค้ชมีทั้งคอร์สแล้วการให้คำปรึกษาที่ทำให้คุณหลุดจากวังวนของความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคแบบนี้คุณอย่าทนเลยอย่าเสียเวลากับรักที่ไม่มีคุณภาพทักโค้ชเลยนะ